สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คลิป Speed Build อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านแถวชานเมือง เป็นบ้านที่อยู่แถวชานเมืองนะ บ้านหลังนี้นะคะ ไปเจอใน Pinterest อีกแล้ว เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ลิงก์ของบ้านนะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียว หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ หนึ่งห้องนั่งเล่น แล้วก็หนึ่งห้องครัว แล้วก็จะมีโรงจอดรถด้วย นี่บ้านตรงนี้เป็นโรงจอดรถนั่นเอง ก็ตามในแบบข้างๆเขาจะมีเหมือนเป็นห้องตรงนี้นะ ห้องตรงนี้เราก็จะไว้ทำเป็นห้องออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำเป็นห้องอะไรก็ใส่เข้าไป เพราะไม่ค่อยได้ทำห้องออกกำลังกายด้วยแหละ เวลาสร้างบ้านอ่ะ ก็ใส่หลังคาเข้าไป เกม เกมค้าง ตอนสร้างเกมค้างสองรอบ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ช่วงนี้เกมค้างบ่อยมาก แล้วกลัวหลุด หลุดออกจากเกม แล้วมันยังไม่ได้ save ก็ต้อง save นะคะ ก็บ้านหลังนี้นะ จะมีสระว่ายน้ำ มีที่ปิ้งย่าง แล้วก็มีสวนเล็กๆอยู่ข้างบ้านนะคะ เพราะว่าบริเวณบ้านตรงนี้มันใหญ่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็แบบอยากให้มีกิจกรรมนอกบ้านก็เลยใส่เข้ามากิจกรรมสามอย่าง เอ๊ะ เอาเหมือนใส่ที่วาดรูปนั่นแหละ มีสี่อย่างนะกิจกรรมที่อยู่ข้างนอก แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะในรูปอะมันจะเป็นแบบทางพื้นต่างระดับใช่ไหม ตรงในเกมมันทำไม่ได้ ให้มันแบบเขาเรียกว่าเรียบเรียบเสมอ นั่นแหละ ให้มันแบบ smooth เออ ให้มันดู smooth อ่ะ เราก็เลยทำเป็นพื้นสองระดับนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่ทำด้วย brick นั่นเอง เป็นไม่ไม่ใช่สีที่ดูเก่า เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่แบบสีที่มันดูเก่าจนเกินไป หรือบ้านที่มันดูใหม่จนเกินไปนะ แล้วก็ในแบบเนี่ย ตรงหลังคาทางเข้าหน้าบ้านเขาจะมีเป็นกระจกกลมๆใช่ไหม แล้วก็เอามาใส่นะคะ แล้วก็พื้นทางเข้ากับตรงโรงจอดรถใช้พื้นอันเดียวกันเลย เป็นพื้น พื้นปูนสีขาวครีมนะคะ แล้วก็ทำเป็นทางลาดลงมานะ ใช้หินเป็นพื้นหินนั่นเองตัดกัน แล้วก็ทำให้มันเชื่อมกันนะ แล้วก็ข้างหน้าเขาจะมีเป็นสวนสวนหย่อมดอกไม้นะคะ เล็กๆ แล้วก็ทำมาใส่นั่นเอง แล้วก็ขอบขอบเราจะตัดด้วยขอบสีขาวนะ ไม่ใช่สีขาว <laughs> สีเขียว ขอบสีเขียว แล้วก็สี สีขอบตัดด้วยหินนะคะ เพื่อไม่เพื่อไม่ให้มันกลืนไปกับบ้านนะ ขัดให้มันออกมาให้มันเด่น แล้วก็ใส่หญ้าลงไปนั่นเอง เพราะว่ามันโล่ง มันจะโล่งถ้ามัน <laughs> ไม่ใส่ เพราะว่าชอบหญ้าอันนี้ด้วยแหละ ก็เลยใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่เราจะใส่ลงไปนะคะ จะเป็นดอกทานตะวันนั่นเอง เพราะว่ารู้สึกว่าดอกทานตะวันอ่ะมันชู ชูให้บ้านเด่นหรือชูให้ดอกเด่นนะ <laughs> เออนั่นแหละมันทำให้บ้านดูมีอะไรขึ้นมานะหน้าบ้าน เพราะว่าเราจะไปเน้นหน้าบ้านอ่ะจะไปเน้นกันที่ดอกไม้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มันโล่งไปใช่ไหมข้างล่างก็ใส่เป็นพุ่ม พุ่มหญ้าลงไปนะ ชอบอันนี้มันดูสวยดีนะคะ แล้วก็วางไม่เลือกเป็นดอกไม้นะ เพราะว่าเราอยากให้ดอกทานตะวันเด่นใช่ไหม แล้วก็เอาหาอย่างอื่นที่ไม่เด่นใส่ลงไปนั่นเอง ประตูตามแบบเลยค่ะ ด้านบนประตูมันจะเป็นกระจก แล้วก็หาหาที่เหมือนที่สุด สีเขียวเลือกเป็นสีเขียวเพราะว่าสวยชอบแค่นี้แหละ ก็จะติดไฟนะ ติดไฟที่กำแพงทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย จะทำบริเวณหน้าบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ ค่อยไปทำด้านในอะ แล้วก็ติดไฟทางเข้าเพื่อไม่ให้มันมืดนั่นเอง ตรงโรงรถด้วย เพราะว่ามันมืด มืดมาก เปิดประตูเข้ามานะคะ จะเจอตรงโซน โซนรับแขกโฟเย่อะตรงนั้นนะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาจะเจอเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ บ้านเนี่ยจะใช้กำแพงสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มๆนิดนึง ไม่เข้มมากอะเอออ่อนๆอะ เอ๊ะ จะเข้มหรือจะอ่อน นั่นแหละ แล้วก็ตัดขอบสีขาวนะคะ ไม่แบบเพื่อชู ชูสีมันขึ้นมานะ แล้วก็พื้น พื้นจะเป็นสีเข้มนั่นเองนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไปกินกันกับกำแพงบ้านนะ ถ้าใช้สีอ่อนนะ แล้วบ้านมันจะดูจืดไง แล้วก็เลยใช้เป็นสีเข้มนะคะ แล้วก็ทาสีบนหลังคานั่นเอง เราจะเริ่มทำโซนโฟเย่นะ ในแบบเนี่ย เปิดเข้ามาซ้ายมือเนี่ย จะเจอเป็นประตูไปห้องนอน เป็นประตูใหญ่เลยนะ ในแบบที่เห็น เราก็เลยใช้เป็นประตูแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยอยากจะมีชั้นวางรองเท้า มีตู้ มีกระจกแบบไว้ส่องก่อนออกจากบ้าน หรือเปิดประตูบ้านเข้ามาเจอนะ แล้วก็ทำใส่เข้าไป แล้วก็มีชั้นนั่นเอง เป็นชั้นแบบวางของนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ตรงเนี้ยมันแบบดูมีอะไรเยอะๆไว้นั่นเอง แล้วก็หาของนะคะมาแต่งบนโต๊ะนะ น้อยๆ แต่งบนโต๊ะน้อยๆ ไม่เยอะ มีแค่สามอย่างเองอ่ะ จะมีของตั้งโชว์ แล้วก็มีหนังสือไว้โชว์นะคะ นิดๆหน่อยๆอ่ะ แล้วก็จัดวางให้ให้ตรงให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ตรงนี้มันโล่งนะผนัง ก็เลยใส่เป็นตัวแขวนเสื้อแขวนหมวกนะคะ เดินเข้ามาแบบเดินเข้ามาก็จะแขวนได้เลย แล้วก็มีกรอบรูปตัดขอบสีน้ำตาลนะ อ่า ให้มันแบบ อยู่ในธีมเดียวกันเออแล้วก็มีกระถางต้นไม้นะคะ ตรงนี้เราจะใส่เป็นต้นไม้ เป็นกระถางต้นไม้ไปเหมือนกัน เพราะว่ามันมีพื้นที่ว่างพอดี ไฟ ไฟเราจะใช้เป็นตัวอันใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็พรม พรมอันนี้นะ ได้จากอีเวนต์วันคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้ว นั่นแหละ แล้วก็อยากให้มีเตาผิงที่บ้าน เปิดเข้ามาก็จะเลี้ยวเจอเตาผิง มีตู้ มีตู้ มีทีวี แล้วก็มีโซฟา ตรงนี้จะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ ก็จะใช้เป็นโซฟาสีเขียวนะ รู้สึกว่าสีเขียวกับไม้สีเข้มอ่ะ มันตัดกันดี ตัดกันสวยก็เลยใช้นะ แล้วก็โต๊ะ โต๊ะเป็นสีเข้มเหมือนกันเลย เฟอร์นิเจอร์นะ จะส่วนใหญ่จะเป็นสีเข้มตัดกับเขียวนะคะ บนโต๊ะก็วางแบบวางของกระจุกกระจิกนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางไปทางหลังบ้านนะ แล้วก็ไปลานจอดรถนะคะ กำแพงตรงนี้ เอายังไม่กำแพง <laughs> เออนั่นแหละ กำแพงตรงนี้นะ เราเห็นว่ามันโล่ง แล้วก็จะติดกรอบรูปนะ กรอบรูปบ้านนี้จะเยอะนิดนึง นั่นแหละ อ่ะ ใส่เข้าไป ก็เหมือนเดิมกรอบเข้มนะคะ เน้นกรอบเข้มเอาไว้ พยายามจะหาสีกรอบที่มันคล้ายๆกันฝั่งนี้ด้วย ติดกรอบรูป เอาจริงๆนะ ตอนที่เห็นบ้านหลังนี้ใน Pinterest อะเราชอบมาก เพราะว่ามันชนบทใช่ไหม มันแบบดูเงียบสงบดี แล้วรูปที่เขาให้มานะบ้านตั้งอยู่ล้อมรอบด้วยป่า เออ มันดูเงียบสงบแล้วก็ชอบก็เลยเลือกหลังนี้มา ตรงนี้ทางในแบบเนี่ยมันจะเป็นห้องซักผ้านะ แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยเดี๋ยวทำเป็นห้องอย่างอื่นไป แล้วก็ใส่ประตูเดินทะลุเข้าไปนะคะ แล้วก็โซนที่รังโซนที่กำลังทำอยู่เนี่ยจะเป็นโซนห้องครัว ห้องครัวเราจะใช้เฟอร์นิเจอร์สีเขียวนะ แล้วก็ลิงก์ CC เนี่ยเดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะคะ เป็นครัวเล็กๆไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะ ใส่หน้าต่างเข้าไปไม่ให้มันดูอึดอัด ให้มันดูแบบโล่งๆ อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นตู้เลือกตู้นี้มาเพราะว่ามันสามารถใส่ของด้านในได้ ก็จะใส่เข้าไปนะคะ ไม่ให้ครัวมันมันดูโล่งจนเกินไปนั่นเอง แล้วก็อ่ะวางผลไม้บนโต๊ะอ่ะไม่ให้มันแบบดูโล่งนั่นเอง ก็ใส่พวกชาม จานหรือกล่องอาหารน่ะ อันนั้นแหละ ใช่พวกอาหารกระป๋องก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็จะทำเป็นโซนทานข้าวเล็กๆนะ ก็จะ เป็นเก้าอี้วางสีอ่อนๆ ไม้อ่อนๆ แล้วก็มีพรมด้านล่าง พรมนี่มีพรมอยู่แค่นี้หานานหานานมาก ไม่เจอ หาไปเรื่อยๆ เจอยัง อ่า เจอแล้ว จัดเป็นพรมสีขาวนะคะ แล้วก็ไฟ ไฟใช้ดวงเดียวกัน ส่วนตรงห้องครัวใช้อีกแบบหนึ่งนะ ก็พยายามจะวางให้ตรง แบบในสายตาเห็นตอนนี้ที่เห็นตอนนี้นะ ก็เพิ่งเห็นตอนจะทำห้องนอนหน้าต่างเบี้ยว <laughs> ก็เลยมาปรับหน้าต่างนะคะ เตียง เตียงเป็นไม้เข้มนะ ตัดด้วยผ้าปูที่นอนสีเขียวนั่นเอง สีสวยมาก อันนี้ แล้วก็จะมีโคมไฟนะคะ สองฝั่งเหมือนกันเลย แล้วก็ตรงนี้ห้อง ห้องแบบห้องมันกว้างไปใช่ไหม ก็เลยปรับ ปรับ ขนาดที่มันนิดหน่อยให้มันแคบลง แล้วก็ขยายตรงห้องโคลเซ็ตนะคะ ก็ไฟติดผนังจะใช้เป็นเซตเดียวกับไฟที่ติดตรงหัวเตียงเลยอันนี้ อ่า ก็มีสตูตรงนี้หนึ่ง ก็ไม้ ประตูไม้เนี่ยทางไป ทางไปห้องน้ำนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีกระจก แล้วก็ จะวางของเล็กๆน้อยๆข้างบนนะ แล้วก็มีหนังสือ ชอบหนังสือนี้มากเลย กระปุกกระปิกดี ก็กรอบรูปนะคะ ก็จัดเรียงไป นั่นเอง มองมาทางหัวเตียงเนี่ยรู้สึกว่าตัวห้องเนี่ยมันจะดูแบบอึดอัดใช่ไหม ก็เลยเอาหน้าต่างมาติดไว้นะคะ ให้ห้องมาดูโปร่งสบาย แล้วก็โต๊ะ โต๊ะกับเก้าอี้เนี่ยพยายามหาสีเก้าอี้ให้มันเหมือนกับโต๊ะก็ได้แค่นั้นแหละ ก็เลยไปลงที่คอม คอมสีเขียวก็พอดีธีมบ้าน <laughs> เน้นสีเขียวนั่นเองนะคะ ม่านด้วยใส่ม่านเพื่อความเป็นส่วนตัวนะ ก็จะเป็นเขียวแก่นะคะ ใส่เป็นเขียวแก่ลงไปทั้งหมดเลย อ่า นั่นแหละ ก็ไฟก็จะติดไฟดวงเดิม แล้วก็มีพรม พรมนั่นเอง ชอบพรมอันนี้มากเลย มันสวยดีนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ ตัดกับขาวเป็นพื้นกระเบื้องน้ำตาลนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นโซนอาบน้ำใช่ไหม แล้วก็จะยก พื้นมันขึ้นมาหนึ่งระดับนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีน้ำตาลเข้ม อ่ะใช้เป็นอ่างกับฝักบัวเดียวกันเลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้าง หน้านะคะ ก็จะเป็นสองใช้สองตัวนะ ก็พยายามหาสีที่มันเหมือนตรงเคาน์เตอร์ครัว ติดกระจกลงไปนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะวางเป็นหน้าต่างนะ ให้ห้องมัน มันเหมือนมีอากาศถ่ายเท นั่นแหละ เอ๊ะ ถัดจากห้องน้ำมานะคะ ก็จะเจอห้อง พอถัดจากห้องนี้ก็จะเจอห้องโคลเซ็ต ซึ่งห้องเนี้ยที่เราว่าคือเราจะทำเป็นห้องแบบนั่งไว้นั่งรอนั่งเล่นแบบอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็มาห้องนี้นะคะ คือเราจะไม่แบบมันจะไม่ใช่ห้องนั่งเล่นนะ มันจะเป็นเหมือนห้องนั่งนั่งรอคนแต่งตัวก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เข้าไปตรงห้องโคลเซ็ตเนี่ย เราจะไม่มีประตูนะ เราจะใช้เป็นม่านกั้นแทน มันจะได้แบบไม่ดูทึบไม่ดูแบ่งแยกสัดส่วนจนเกินไปนะ อยากให้มันแบบเชื่อมกันอย่างนี้ แล้วก็ติดรูปภาพนะคะ รูปภาพสีตรงนี้จะแบบเหมือนไล่ระดับจากสีเข้มไปสีอ่อนนะ แล้วก็ติด เอ่อ ต้นไม้ที่กำแพงนะคะ ก็พรม แล้วตรงเนี้ยมันจะติดเป็นตะกร้าผ้านะ เพราะว่ามันคือห้อง ห้องเสื้อผ้าก็ติดตะกร้าผ้าไปให้มันเชื่อมกัน ให้มันแบบดูมีสตอรี่หากัน <laughs> จริงๆก็คือมันโล่งแหละ ไม่รู้จะติดอะไรก็ติดไป ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า เป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปิดนะ เฟอร์นิเจอร์สีเข้มเหมือนกัน แล้วก็จะใส่เสื้อผ้าไปแยกแบ่งแยกเลยฝั่งไหนของผู้ชาย ฝั่งไหนของผู้หญิงนะ ก็จะใส่ แล้วก็จะมีเป็นตู้รองเท้านะ ตู้รองเท้าตรงนี้ก็ใส่เข้าไป เป็นรองเท้าเดิมๆ แต่ว่าจะเปลี่ยนสีเอา แล้วก็ที่มันกินไปกับแพงข้างล่าง ไม่ได้ซีเรียสนะ ก็ปล่อยมันไปนั่นแหละ เพราะว่าไม่ชอบที่รองเท้ามันกินกันมากกว่า ก็เลยปล่อยให้มันกินกับกำแพงไป เสร็จ เสร็จแล้วตรงนี้ด้วยความที่มันเป็นห้องแต่งตัวใช่ไหม มันก็ต้องมีกระจก แล้วก็เลยใส่กระจกไปทั้งผนังฝั่งนั้นทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีตะกร้าผ้าด้วย ก็ใส่ลงไปเหมือนแบบเป็นผ้าที่ใช้แล้วหรือผ้าที่รอใส่ตู้นั่นเอง ประตูกินกับกำแพงตลอดเลย เสร็จแล้วโซนในบ้านมาโซนห้องข้างๆ ตรงนี้จะเป็นยิมนะคะ ใบไม้ทะลุเข้ามา ยุทะลุเข้ามากันเยอะมาก แต่ถ้าออกมาข้างนอกก็ทะลุกำแพงข้างนอก อ่ะ ไฟก็ก๊อปกันมาเลยใส่เหมือนกัน จะมีแบบเครื่องออกกำลังกายไม่เยอะนะ มีแค่ สองสาม อย่างก็ใส่กระจกเข้าไป ก็ใส่เป็นพวกเครื่องออกกำลังกายนะ ใส่ไม่เยอะนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วย เพิ่งสังเกตเห็นว่าพรม พรมตรงนั้นทำไมมันลอย อ๋อ เราลืมปรับระดับพื้นนะคะ เพราะว่าเราใช้ระดับพื้นขึ้นมาสองระดับนั่นเอง อ่ะ ตรงนี้ก็จะติดรูปภาพแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เราผอมนะ ซึ่งดูภาพที่ติด ภาพที่มีคนถืออาหารกินอยู่ ภาพอะไรต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับการออกกำลังกายเลย ไม่เกี่ยวกับการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากผอม ตรงนี้ก็จะเป็นรถนะ ขยาย กดขยายแล้วก็วาง พอมาข้างนอกเนี่ยเราก็จะแบบวางเป็นพื้นนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะทำเป็นกำแพงล้อมบ้าน เป็นแบบกำแพงเตี้ยๆนะ เพราะว่าถ้าเราไม่วางตรงนั้นมันติดสุดเขตอ่ะ มันวางไม่ได้ เราก็เลยตีกรอบเข้าไปนะคะ เพื่อจะเอาเป็นพุ่มไม้อะใส่เข้าไปนั่นเอง ก็ใช้กำแพงหินตัดขอบด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็วางล้อมรอบไปเลย ก็ก๊อปวางเอานะ มันก็เร็ว อ่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมเร็ว <laughs> ตรงนี้ก็จะทำเป็นรั้ว รั้วใสๆนะ ให้มันแบบเป็นเขตบ้านข้างในนะคะ ที่คนนอกไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะ เพราะว่าข้างในจะเน้นกิจกรรมใช่ไหม ก็เป็นของคนในครอบครัว แล้วก็ใส่ต้นไม้อันใหญ่ๆให้มันดูร่มรื่นนะคะ ตรงนี้ก็ทำเป็นทางเดินมาทางปิ้งย่างนั่นเอง ก็จะใส่เป็นเก้าอี้มานั่งนะคะ แล้วก็เตา ก็ตรงนี้จะเป็นโซนสระว่ายน้ำขนาดกลางๆ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะ ก็จะวางไว้อย่างนี้เลย ตัดขอบด้วยนั่นเอง แล้วก็จะติดไฟด้านล่างนะ เกมค้างอีกแล้ว ค้างบ่อยค้างเก่งจริงๆ นั่นแหละ ก็ใส่สี ใส่พื้นสีฟ้านะคะ พื้นกับกำแพง แล้วก็ติดไฟ เพราะว่ากลางคืนมันจะมืด ก็ติดเข้าไป ติดเยอะเลย แปดดวง อ่ะ เสร็จแล้ว ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่โล่ง เราก็เอาพุ่มเนี่ย พุ่มที่ได้จากอีเวนต์วันคริสต์มาสเหมือนกันนะคะ มาติดเอาไว้ให้แบบ พอมันตอนกลางคืนน่ะ มันจะส่องกระพริบกระพริบสวยๆ น่ารักมาก แล้วก็เหมือนปาร์ตี้กลางคืนใช่ไหม ก็ตรงนี้ก็จะกระพริบ ก็จะเข้ากันพอดี อ่ะ ติดเป็นกระถางต้นไม้นะคะ ไว้ตรงกรอบประตูตรงนั้น ตรงที่ทำครัวก็ตัดใช้สีเหลืองตัดก็สวย ก็จะใส่มิติให้บ้านเราโดยการพ่น พ่นพื้นนะ ให้มันแบบมีเด่นให้บ้านเด่นขึ้นมานั่นเอง ไม่ให้บ้านมันดูโล่งโล้นแล้วจนเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่เป็นดอกไม้ ดอกไม้เพ้นที่พื้นเอา ตรงนี้ เราจะทำเป็นโซนน้ำพุเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็วางพวกหญ้าพวกดอกไม้พุ่มไม้ต่างๆนะ วางเข้าไปไม่ให้แบบ ไม่ให้มันดูโล่งอีกแล้ว ใช่ ตรงนี้ที่บอกไว้ก็จะเป็นโซนปลูกผักนะคะ มีปลูกได้สี่กระถางใหญ่นะ ก็ติดของติดพ็อปที่เกี่ยวกับการปลูกผักเข้าไปนะ ก็จะมีสายยาง อุปกรณ์ทำสวนนั่นเอง อ่ะ แล้วก็ติดเข้าไปเหมือนแบบ เออ ดิน ดินนั่นแหละดิน มันคือดินนั่นแหละ ก็กลางคืนตรงนี้มันจะมืดใช่ไหมคะ ก็จะติดเป็นไฟที่กำแพงไปนั่นเอง มันจะได้ไม่มืดมาก ตรงนี้นะ เราจะทำเป็น เอ่อ กรอบกำแพง เป็นพุ่มไม้ เออ พุ่มไม้แบ่งแยกโซนนะคะ เป็นแบบเข้าไปในโซนปาร์ตี้ แล้วก็ไฟ ไฟที่ห้อยอันเนี้ยสามารถโหลดได้ในแกลเลอรี่นะคะ พิมพ์ว่า Fairy Fairy Light นะ ก็จะเจอเป็นห้องนี้แล้วก็โหลดเข้ามาใส่ได้เลย แล้วว่ามันเป็นตัวช่วยสร้างสีสัน เอิ่ม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไหม ค้าง ค้างอีกแล้ว ค้างสามรอบเลยเหรอ นั่นแหละมันเป็นตัวช่วยสร้างสีสันให้มันแบบดูสนุกขึ้น เออ ไม่รู้จะใส่อะไรลงไปใช่ไหม ใส่ไฟลงไปเลย ก็ตรงนี้เป็นโซนเข้าไปนั่งพักผ่อนใช่ไหมคะ ก็จะปูพื้นปูนแล้วก็ขยับเก้าอี้ให้มาหันแนวนี้นะ ข้างหลังมันโล่ง แล้วก็เราจะเอาแบบแบบพุ่มดอกไม้ติดเข้าไป เป็นเหมือนทางเข้าสวยๆนั่นเอง ก็ใส่ดอกไม้สีขาวนะคะ อ่ะ ก็ใส่ดิน เรียกมันว่าดินแล้วกันนะ ใส่ดิน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนวาดรูป เราอยากให้มีกิจกรรมเยอะกว่านี้นะ ก็เลยใส่ตัวขาตั้งวาดรูปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้า เพราะว่าตรงนี้เราจริงๆเราอยากให้มันมีเป็นแบบสวนอีกนะ แต่ไม่รู้ว่าใส่อะไรลงไป เพราะใส่ลงไปมันเละตลอดเลย ก็เลยจะใส่เป็นพุ่มหญ้าอันนี้นะคะ คิดอะไรไม่ออกให้ใส่นี้ไว้ มันจะดูมีอะไรขึ้นมา ก็ตรงนี้จะใส่เป็นพุ่มดอกไม้นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ฟังคลิปที่แล้วมีเสียง เสียงแทรกเข้ามาเยอะมากเลย เสียงตุ๊กแก เสียงรถนะ คลิปนี้ก็อาจจะมีนิดนึงนะคะ คือรถมันผ่านข้างหน้าตลอดนะ แล้วเราแบบพยายามหาที่เงียบที่สุดแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ไว้เจอสปีดบิวคลิปหน้านะ บ๊ายบาย